สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้หกสามนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆให้รู้จักกับ กล้วยไม้ พื้นเมืองนะครับ หรือก็เรียกกันติดปากว่ากล้วยไม้ป่านั่นเองนะครับ สายพันธุ์นี้ก็คือกะเรกะร่อนนะครับ กะเรกะร่อนนะครับก็จะเป็น ต้นไม้นะครับที่มีลำนะครับเจริญเติบโตด้านข้างนะครับ มีการแตกหน่อขยายพันธุ์ของเขาไปเองได้นะครับ ลักษณะของใบนะครับก็จะเป็นใบ ปลาย ปลายรีนะครับไม่ใช่ปลายแหลมนะครับปลายมนรีนะครับ กะเรกะร่อนนี่เลี้ยงง่ายนะครับตายยากนะครับ ถ้าการแยกขยายหน่อไปนี่เวลาเราปลูกนี่ ส่วนมากจะใช้วัสดุปลูกจะเป็น เปลือกมะพร้าวนะครับเปลือกมะพร้าวสับนะครับ หรือจะใช้เป็นถ่านหุงต้มก็ได้นะครับมาทุบๆเป็นชิ้นๆมาเป็นผสมเป็นเครื่องปลูกก็ได้นะครับ เจริญง่ายเลี้ยงดูง่ายนะครับ การให้ปุ๋ยก็ ให้ปุ๋ยละลายช้าก็ได้นะครับ สองสาม เดือนครั้งหนึ่งนะครับ กะเรกะร่อนนี่ครับ จะมีดอกนะครับ เป็นสีน้ำตาลนะครับ และก็จะออกดอกอยู่ในช่วงของ เดือนมีนาคมนะครับถึงพฤษภาคมนะครับ ต้นนี้นะครับก็ออกดอกมาสักพักแล้วนะครับจนดอก เริ่มจะโรยลาไปแล้วนะครับ ข้อดีของ กล้วยไม้สายพันธุ์นี้ก็ครับก็คือการเลี้ยงดูง่ายนะครับ โอกาสตายยากมากเลยนะครับ พอเราเลี้ยงไปนะครับบางที ต้นเขากับรากเขาล้นกระถางนะครับก็จะหุ้มกระถางไปเลยนะครับ ก็จะไม่เห็นกระถางครับกลายเป็นเหมือนแบบ กล้วยไม้ที่ตั้งอยู่กับ โดยไม่มีกระถางนะครับก็แปลกดีเหมือนกันนะครับ ข้อเสียนะครับก็คือออกดอกแค่ปีละครั้งนะครับถือว่าเป็นข้อเสียได้ไหม การออกดอกแค่ปีละครั้งก็เราก็ไม่เห็นดอกบ่อยนะครับ หรือใครจะคิดว่าการ ออกดอกปีละครั้งนะครับก็จะทำให้ มีเสน่ห์ก็ได้นะครับ ไม่ได้ออกพร่ำเพรื่อนะครับนานๆทีออกมาให้เราได้เห็นก็ ชื่นใจทีหนึ่งนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่ากะเรกะร่อนยังมีขายตาม ร้านกล้วยไม้ทั่วไปไหมนะครับเดี๋ยวนี้ แต่ถ้าเจอก็ซื้อมาเลี้ยงไว้นะครับผมว่า เป็นกล้วยไม้ที่มีลักษณะการเลี้ยงดูที่ง่ายมากๆนะครับ มือใหม่กล้วยไม้นี่ เลี้ยงยังไงก็ไม่ตายนะครับ วันนี้ก็แนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกับกะเรกะร่อนนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ